อันที่สอง
สวัสดีครับนายสอนพิทักษ์นะครับวันนี้จะมาต่อวงจร Select Start นะครับอันดับแรกจะมาต่อเอ่อเป็นวงจรกำลังก่อนนะครับ เริ่มด้วยไฟสามเฟสนะครับลายสามเส้น มีลายมี neutral มี ground นะครับแต่นิวเอ่อตัว neutral จะไม่ได้ใช้ครับก็มีฟิวส์สามตัว แล้วก็เป็น control นะครับ ต่อไปจะเป็น load นะครับ แล้วสุดท้ายเป็นมอเตอร์นะครับอ่าถึงเอาอุปกรณ์ครบแล้วก็เป็นการเดินสายครับ นี่เป็นวงจร control นะครับ สวิตช์
เข้าใจกันอันนี้มันเวลาที่มันต้องอยากให้ดูอะไรที่อะไรก็ได้คือได้นะครับที่อะไร
ใครส่งว่าตัว
ถ่ายส่ง
คลิปตอน เนี่ย
ไม่บอกคน
งานเดียว ทีเดียว
ส่งงานแล้วก็ไม่เดียวเป็นงานแล้ว
อันนี้เป็นวงจรอ่าควบคุมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพ สาม ดี นะครับกับ สอง ดี นี่คือรูปแทนฟิวนะครับ
ไปไปแล้วไปแล้วที่แบบ ไป ไปอ่ะ เนี่ย ในค่าย เนี่ยเก็บไว้ทั้งเธอเลยอ่ะไม่เป็นของออกมาอันนี้เขาไม่แอบออกมา ห้ามถ่าย
แต่วันตอนมันเยอะเลยผม เยอะ แบงค์เรียนครับปอง
เนี่ยบังหมดแล้ว มีบังอ่ะ ดูอีก ข้างล่างอยู่กัน แต่ว่าใช่แต่ว่าเกรดซัมเมอร์อะเอามันจะเอาไปอัปเกรดอะดีอะไม่แต่ว่าเกรดซัมเมอร์อะที่เรียนซัมเมอร์กันอะจะเอาไปลงแบบนี้
แล้วลง
ยังก็ไอ้ที่เขาจะตัดไปแล้ว ใช่มันก็ตั้งใจซะไอ้เหี้ย
เนี่ยเกรดสี่ไม่สมัครเลย
โอ้ยแค่กูได้สามใจ
ห้องเนี่ย
ไม่คือที่น้อยกว่า
เท่าไหร่
สามศูนย์สาม
แล้วถึงสาม
เออสามก็ดีกว่า ขอแค่เกรดเกรดเกรดแคลดี เกรดแคลได้
อยากช่วยคนเลย
แค่ส่งงานเขาก็ยังแบบ ไอ้ควายก็ไม่ตั้งใจอ่ะ พูดหลายรอบแล้ว นักตุ๊กเป็นเนี่ย อันนี้เขาไปขโมยมาให้ดู ให้เขา จังเนี่ย มันรวมได้ไหมเกรดอ่ะ
อาจารย์ได้กินอะไรไหมคะ อาจารย์ได้กินอะไรไหมคะ อาจารย์ได้กินอะไรไหมคะ
ร้องไห้แล้วประมาณ
อยากยาว ได้เรียนซัมเมอร์แค่นั้นเลยส่งงานได้ครบละคะแนนเลยได้เกรดสี่ซัมเมอร์เลิกไม่พอแล้วได้สามกว่าแล้ว
แล้วกูไม่เสร็จได้สิ่งหรอ
มี กูไม่มีที่วันมีกูไม่สามจุดแปดห้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยไอ้นี่ก็เกรดกูเกรดเพิ่มไปไม่จะกูสามจุดหกสิบ
สองเจ็ดสองสี่
เออดิตั้งใจเรียน
ทำไมสอง
คือเมื่อแคลอาจจะชุดเกรดแคลไม่ช่วยคนเลยเว้ย ไอ้แต่ว่าไอ้พวกไอ้วันเกรด
แต่ไม่ได้หรอทำไปมาต่อ
ไอ้สัตว์แหมมึงสอบไม่เขียนต้องไม่เขียนก็เขียนไม่หลับในคาบเรียนติดนิสัยมึงน่าจะท้าโดนทันกูหรอกก้าแล้วไหนจะโดนการหัวข้อที่ว่าไปแข่งฟุตซอลอีกเขารู้หมดแล้ว
เขารู้อ่ะ
แล้วก็รู้แล้ว
ไม่ซอยได้ไปหมด
แต่ไอ้กาโดนขาดไงโดนละ ซึ่งก็ตั้งใจเรียนอันนี้นึงนี่ไงเนี่ยตามเนี้ยมึงได้เกรดสี่โอ้ยเหี้ย เนี่ยถ้ามึงทำตามนี้มึงได้เกรดสี่ ได้คะแนนหกสามสิบเต็ม มันจะมีปฏิบัติสามสิบคะแนนแล้วก็งานในคลาสลูกสามสิบคะแนนเป็นหกสิบคะแนนใช่ปะแล้วก็มีคะแนนทฤษฎีอ่ะอันเนี้ยผมเรียกว่ายี่สิบคะแนนแล้วก็มี เดี๋ยวเทียบไป ได้สามพอดีหรอเทียบไป พูดไป ไปเก็บ อ่ะปฏิบัติคือห้องนู้นสามสิบคะแนนหกงานอันนี้อันนี้หกงานในแคทแล้วก็คะแนนทฤษฎีหกงานห้องทฤษฎีเปิดห้องงานไม่มีไม่มีวันเนี้ยไปไม่ต่างแล้วก็มีติดแต่ยี่ อาจจะเป็นสักสาม
อันนี้จะเป็นระบบการทำงานของ Direct Start นะครับ กดปุ่มสีเขียว ต้องกดฟิวส์นะครับ ให้ไฟผ่าน แล้วก็กดปุ่มสีเขียว มอเตอร์ติดครับ กดปุ่มสีแดง ดับครับ ขอบคุณครับ